สวัสดีครับนี่คือรายการเดินนอกนะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณต้องกรกิจนะครับสวัสดีครับคุณต้องครับ
ครับ สวัสดีครับ
แม่วันนี้เรื่องร้อนนะ
ตอนแรกก็
ร้อน
ตอนแรกว่าจะคุยเรื่องปชป แต่ว่ามีเรื่องร้อนกว่า
คือเรื่องนี้กลายเป็นทอล์ก นะครับ
Of the Town
มันเป็นเรื่องสำคัญยิ่งแล้วเราก็ต้องมาหยิบมาวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็เพื่อจะได้เห็นมุมมองต่างๆแล้วก็กลายเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้คนนะครับนั่นคือกรณีของคุณสมรักษ์คำสิงห์นะครับอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก
นะ ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับโดนข้อหาพา เยาวชนนะครับอายุต่ำกว่าสิบแปดนะครับ
ครับ ครับ
เข้าโรงแรม ซึ่งข้อหาเบื้องต้นก็เพื่อการอนาจารนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็
อืม
อยู่ในกระบวนการสอบสวนสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย แหมเรื่องนี้มัน กลายเป็นประเด็นดราม่ากันใหญ่เลยอะ
ครับ
คือวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลย แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคุณสมรักก็ยอมรับนะ
อืม
ว่าได้พาไปจริง ได้พาไป โรงแรมแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรคือ
อืม
ยังไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันเอา
ครับมีมีคลิปออกมา
ครับ
ว่าพาเข้าไปที่นู่นที่นี่เดินอะไรไปด้วยกันอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าคือเขาบอกว่ามี อ่ารายละเอียดอาจจะมีคลิปมีอะไรต่างๆก็สุดแท้แต่แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยคือว่า
อืม
อ่า ผู้หญิงเนี่ยนะครับเด็กและเยาวชนเนี่ย ไปแจ้งความดำเนินคดี
อืม
นะครับ ข้อหาเนี่ยที่เขาไปแจ้งความดำเนินคดีเบื้องต้นนะ
ครับ
ข้อหาเนี่ยก็คือ เขาบอกว่า เพื่อ การอนาจาร
อืม
นะครับ ก็ กลายเป็นว่า ยังไม่แจ้งข้อหาข่มขืน
อืม
นะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องต้องดูว่า ท้ายสุดแล้วผลจะเป็นอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากคือว่า
อืม
คุณสมรักเนี่ยเป็นถึงนักอดีตนักมวยดัง
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญคือ ช่วงหลังเนี่ย ก็ลง เลือกตั้งนะครับที่จังหวัดขอนแก่น
อืม ครับ
นะครับลงในนามพรรคพลังประชารัฐคือช่วงหลังๆเนี่ย นักการเมืองก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย มันมีเรื่องคดีคุกคามทางเพศเยอะ
เรื่องทางเพศเยอะมากเรื่องอื้อฉาวทางเพศน่ะ
นะ ที่ผ่านมาเนี่ยคือก้าวไกล
ครับ ครับ
นะก็มีการขับออกไปตั้งหลายคนละ
ครับ
ครับจากสสก็มีนะครับขับออกจากสมาชิกก็มี
ครับ
ครั้งนี้คุณสมรักคำสิงห์เนี่ยคุณสมรักเนี่ยดังมาคือเป็นนักมวยนักมวยดังอะฮีโร่เหรียญโอลิมปิก
ฮะ ครับ ฮะ ฮะ
ฉายาคือไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้อ่า
อ่าแต่รอบนี้เนี่ยดูอาการหนักนะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่า พรากเด็กอายุสิบเจ็ดปีนะถือว่าสิบเจ็ดปีเด็กผู้หญิงคนนี้อายุสิบเจ็ดปีสิบเดือน
ครับ ครับ
ซึ่งตามกฎหมายนี่หนักนะ
หนักนะ คือเราจะมาดูข้อกฎหมายกันด้วยเอาจริงๆนะฮะ
อ่า
คือเราไม่ได้ผู้ช่วยผู้เชี่ยวชาญกฎหมายหรอก แต่ว่าเราจะมาอ่านให้ฟัง และอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ เพราะว่าสังคมพูดเรื่องนี้กันเยอะ
ครับ
นะทั้งในแง่ที่เล่นที่จริง ซึ่งผมคิดว่ามันก็มันมันควรเท่าไหร่นะว่าเหยื่อก็เป็นผู้เยาว์นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องทางเพศ ซึ่งเป็นเรื่องเปราะบางมากนะครับ ควรจะพูดกันเรื่องความผิดความถูก
ครับ
หรือว่ากฎกฎหมายอะดีกว่าความผิดความถูกเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้น กฎหมายเนี่ยเขาว่าไง เกี่ยวกับคดีพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับคดีกระทำกับผู้เยาว์เรื่องทางเพศนะฮะ
คือเรื่องนี้เรายังไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะ
ไม่ไม่ตัดสินครับ
แต่ว่าเรื่องเกิดขึ้นจริง
เอากฎหมายมาตีแผ่เฉยๆอ่า
นะ อ่า อ่าเรื่องเกิดขึ้นจริงแล้ว
อ่า
ข้อกฎหมายต่างๆที่อาจจะต้องหยิบยก
ครับ
กันขึ้นมาเพื่อมีการกล่าวหากันใครผิดใครถูกก็ถูกแต่แต่แต่ว่าในแง่มุมของกฎหมายเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ
ครับ
หลักๆนะ
ครับ
ก็ตามเนี้ยถ้าดูตามข้อกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความผิดฐานพรากผู้เยาว์
อืม
และก็เป็นฐานความผิดฐานอนาจาร
ครับ
นะจะข่มขืนหรือไม่ยังไงอันนี้อยู่กระบวนการไปพิสูจน์กันอีกทีว่าเป็นยังไงแต่ว่า
ครับ
กฎหมายหลักๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นพรบเกี่ยวกับความผิด กฎหมายอาญานะครับเกี่ยวกับ ความผิดทางเพศนะ
ครับ
ความผิดทางเพศเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายอาญาที่ อยู่ในมาตราสองร้อยแปดสิบสามนะ
ครับ
อันนี้ระบุเลยว่าผู้ใดพาบุคคลอายุเกิน กว่าสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดนะก็คือเหมือนเด็กคนนี้คือคุณสมบัติใกล้
อืม
ก็คือว่าเกินไปสิบห้าแล้วแต่ยังไม่ถึงสิบแปดเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เพื่อไปเพื่อการอนาจารเบื้องต้นนะ
อืม
แม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตามต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะ
ครับ
อันนี้คืออันนี้คือพาเด็ก อายุเกินไปไม่ไม่อายุไม่เกินสิบห้าปี
สิบห้าครับ
นะฮะ แล้วก็ไม่ไม่ไม่เกินสิบแปด เกินสิบห้าแต่ไม่ไม่เกินสิบแปดนะอันเนี้ยอันเนี้ยไปเพื่อการอนาจารเนี่ย
ครับ
อันนี้คือผิดนะครับโทษจำคุกห้าปีนะ
ครับ
นะครับไม่เกินห้าปี ถ้า การกระทำนั้นผิดตามวรรคแรกเป็นการกระทำแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้า นะครับอันนี้ถ้าถ้าไปไม่เกินสิบห้าเนี่ยจะหนักคือเจ็ดปีแต่ถ้าเกินสิบห้าแต่ไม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 ่เกินสิบแปดเนี่ยห้าปีอันนี้
ครับ อืม ครับ
เอาไปเพื่อการอนาจารนะ
อืม
แม้จะยินยอมนะ
อืม
อ่าอันนี้โดนเลยคือแน่นอนว่าการต่อสู้เนี่ยเขาอาจจะมองว่าบอกว่ายินยอมไม่ยินยอมอะไรก็ตามแต่ว่าแม้จะยินยอมเนี่ย
อืม
มาตราสองร้อยแปดสิบสามทวิเนี่ยสองร้อยแปดสิบสามทวิเนี่ย กฎตามกฎหมายอาญาเนี่ยอันนี้โดนเลย
ครับ
ห้าปีอย่างน้อย
อืมคือ เรื่องระดับโทษก็ไปตามระดับอายุนะฮะแต่ให้สรุปนะครับ
ครับ
สิบห้าไม่เกินสิบแปดนะสิบห้าไม่เกินสิบแปดนะครับ อย่างไรเสียผิดทั้งนั้น
แต่ว่าความผิดตามวรรคแรกนะ
ครับ
และวรรคสามเฉพาะกรณีที่กระทำแต่บุคคลเกินอายุสิบห้าปีเป็นความผิดอันยอมความได้นะ
ครับ
นั่นหมายถึงว่าแต่งงานกันอะไรกันอันเนี้ย
ยอมความได้แต่หมายความว่าไม่ใช่ว่าไกล่เกลี่ยครับคือว่าต้องต้องต้องรักกัน
อ่า
รักกันสองคนนี้ศาลเห็นว่ามีความรักต่อกันแล้วผู้ชายรับผิดชอบ
ครับ
ด้วยการสมรสแต่งงานนะพ่อแม่ยินยอม
ครับ
อย่างนี้ถือว่าเออเออยอมกันได้นะฮะคือพูดง่ายๆก็คือว่าไม่มีการเอาโทษนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ไม่เข้าข่ายนั้นนะครับ
อืม
สิบห้าถึงสิบแปด ไปทำอนาจารเยาวชนอย่างนั้นนะครับผิดนะครับแล้วเป็นความผิดอาญาแผ่นดินหมายความว่าไงหมายความว่ายอมความไม่ได้
ถ้าต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยมันยอมไม่ได้
อ่า
นะแต่อันเนี้ยเคสเนี้ยเคสที่เป็นกรณีที่เราวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยอันเนี้ยคือเกินสิบห้า
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ไม่เกินสิบแปด
อืม
อันนี้ผิดเลย
อืม
คือถ้าเป็นอนาจารเนี่ยนะ
ครับ
จะยอมหรือไม่ก็ตาม
อืม
เท่าที่ดูเนี่ย การพูดการสนทนาคือการให้การเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่ามันก็มันก็น่าจะเต็มๆนะ
อืมอืม
อนาจารเนี่ยน่าจะโดนนะ
ขอกรณีคุณสมรักกันนะ
อ่ากรณีเคสเนี้ยเคสเนี้ยเราจะไปพูดว่าใครไม่ใครแล้วแต่ว่าเคสเนี้ยถ้าดูตามตาม
เคสนี้เคสนี้นะ อ่า
การให้สัมภาษณ์นะ
ครับ
การยอมรับก็ดีการข้อกล่าวหาของเด็กก็ดีเนี่ย
อืม
อันนี้อย่างต่ำนะ
อืม
เคสเนี้ยผมว่าน่าจะโดนนะ
น่าจะโดนนะ
หมายถึงว่าความผิดในมาตราสองร้อยแปดสิบสามทวิเนี่ยก็คือว่า
คือ เออ
ก็คือว่า แม้ผู้หญิงคนนี้ยอมนะ
ครับ
ก็ยังผิดอยู่ดีคือห้าปี
ก็ยังผิดอยู่ดีครับอย่างที่บอกไว้ก็ยังผิดอยู่ดี
อ่าแต่ถ้าเด็กไม่ยอมนะ
อ่า
หมายความว่า ถ้าเด็กไม่ยอมเนี่ย
เหมือนขืนใจอ่ะ
อ่าโดยบอกว่าใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นเนี่ยนะ
อืม
หรืออ่าใช้กำลังประทุษร้ายหรือใช้ ครอบงำผิดครองธรรมหรือใช้วิธีข่มขืนใจด้วยประการอื่นใด
ครับ
อันนี้ต้องจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีนะ
ครับ
ปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทนะ
ครับ
อันนี้เป็นความผิดยอมความได้นะแต่ว่า
อันนี้เราพูดเรื่องแง่กฎหมายนะครับคือเป็นแง่กฎหมายเนื้อๆเลยนะครับส่วนศาลท่านจะไปตัดสินยังไงก็แล้วแต่หลักฐานแล้วก็เจตนาของทุกฝ่ายนะครับอันนี้เราเอาเอากฎหมายมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเราเห็นว่าในสังคมโซเชียลเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้กันมากแต่ว่าไม่ค่อยพูดถึงว่าผิดถูกยังไงบางคนก็แซวๆกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือผู้เยาว์นะครับ
ครับ อืม อ่า อันนี้เป็นเรื่องของอนาจารนะไม่เกี่ยวกับคดีข่มขืนนะ
ครับ ครับไม่เกี่ยว
อันนี้เป็นเรื่องอนาจาร
ครับอ่า
อนาจารนะจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามอ่ะ
ฮะอันนี้เราจะไปถึงพูดนั้นนะมีจุดหนึ่งครับ
ครับ
จุดหนึ่งคือคำว่าพรากผู้เยาว์
อ่าอันนี้มีอันนี้อันนี้อันนี้
พรากผู้เยาว์
อันนี้ ไปพรากผู้เยาว์ละ
อ่าพรากผู้เยาว์
เมื่อกี้เนี่ยไปเพื่อการอนาจาร
อ่า คืออาจารย์
แต่อันเนี้ยมันมีกฎหมายอาญาเหมือนกันเรื่องกรณีพรากผู้เยาว์
ครับ อ่า
นะพรากผู้เยาว์ก็จะมีอยู่ นะครับ ที่หลักๆนะที่เกี่ยวข้องกับอันนี้นะเท่าที่ดูเนี่ยมันก็มีสามมาตรานะ
ครับ ครับมี
คือมาตราสามร้อยสิบเจ็ดมาตราสามร้อยสิบแปดมาตราสามร้อยสิบเก้าตามประมวลกฎหมายอาญา
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
นะครับ มาตราสามร้อยสิบเจ็ดเนี่ยบอกว่า ผู้ใดปราศจากเหตุอันสมควรพรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากมารดา
ครับ
บิดามารดานะครับผู้ปกครองหรือผู้ดูแลต้องระวังโทษสามปีถึงสิบห้า
ครับ ครับ
ปรับตั้งแต่ หกหมื่น บาทถึง สามแสน บาท
ครับ
เนี่ย ผู้ใดทุจริตซื้อจำหน่ายหรือรับตัวเด็กซึ่งถูกพรากตามวรรคแรกต้องเช่นกันเดียวเป็นตัวการเดียวกันกับผู้พราก
ครับ
คืออันนี้คือหมายถึงว่าอันนี้เด็ก ต่ำกว่าสิบห้าคือไม่เกินสิบห้า
ครับ ครับ
อันนี้ก็หนักเลย
อ่า
นะครับแต่ทีนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องที่ เคสคุณสมรักเนี่ยนะ
อืม
ก็ที่มีการหยิบยกมันว่าอันนี้จะเข้าข่ายตามมาตรา สามร้อยสิบเก้านะ
สิบเก้าคือเหมือนทุกอย่างแต่ว่าสามร้อยสิบเก้ามีจุดเดียวก็คือว่ายินยอมพร้อมใจ ไปด้วยกัน
ครับ คืองี้มันจะมีสองส่วน
ครับ
สามร้อยสิบแปดเนี่ยคือผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปด
ก่อนต่อสิบห้าครับ
ไปเสียจากมารดาบิดามารดาผู้ปกครองผู้ดูแลเนี่ย
ครับ
โดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจไปด้วย
ครับ
นะอันนี้คือไม่เต็มใจไป
ไม่เต็มใจ
อ่าอันนี้จำคุกตั้งแต่สองปีถึงสิบปี
ครับ
นะครับ อ่าส่วนมาตราสามร้อยสิบเก้าเนี่ยอันนี้ผู้ใดพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองผู้ดูแลเพื่อหากำไรเพื่อการอนาจารผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วยนะผู้เยาว์เต็มใจไปด้วยนะ
อืม อืม
ต้องระวังโทษจำคุกสองปีถึงสิบปีอันนี้ปรับตั้งแต่
ครับ
สี่หมื่น บาทถึง สองแสน บาท
ครับ
นี่ เมื่อกี้ กฎหมายอาญาที่เกี่ยวกับการเพื่ออนาจารเนี่ย
อืม
อันนั้นโทษไม่เกินห้าปี
ครับ
พอเข้าข่ายพรากผู้เยาว์ ก็ต้องมาดูแล้วครับว่านี่โทษก็แรงนะพรากผู้เยาว์เนี่ย
อืม
นะครับ พรากผู้เยาว์เนี่ยสองปีถึงสิบปีนะโทษแรงนะ
ครับ โทษแรงนะครับคือเรื่องข้อกฎหมายจะไปโดนข้อหาอะไรนั่นเราเราคิดว่าคงจะประมาณนี้แหละสองข้อหานี้ไม่น่าจะพ้นจากข้อนี้นะฮะ
ก็อันนี้คือหลักๆดังนั้นประเด็นสำคัญก็คือว่าอันเนี้ยมันต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
เรื่องของ การคุกคามทางเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ละ
อืม
เวลานี้ก็คือว่า กฎหมายก็มีการแก้ปรับต่างๆนะแก้ปรับมาจนทุกวันเนี้ยก็คือว่าตั้งแต่เรื่องการข่มขืนอะไรต่างๆหญิงข่มขืนชายชายข่มขืนหญิงอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เท่ากันหมดแล้ว
ครับ ครับ
นะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีแค่ สมัยก่อนเนี่ยมันก็มีแค่ผู้ชายต้องข่มขืนผู้หญิงเดี๋ยวนี้ชายข่มขืนชายก็ได้กฎหมายนี่
ครับ ครับ คือเรื่องเรื่องนี้นะ
คุ้มครองหมดเลย
กฎหมายเนี่ยต่างประเทศก็เพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อไม่กี่สิบปีที่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็ให้น้ำหนักแค่ชายข่มขืนหญิง
ครับ ครับ
ตอนหลังเนี่ยมันมีกรณีแล้วก็ไปไปบอกมามองว่าผู้หญิงข่มขืนชายมันไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าผู้ชายผู้ชายน่าจะแม้ว่าอายุน้อยก็น่าจะแบบเห็นด้วยเห็นพ้องต้องการ
ครับ อ่าครับ
ตอนหลังก็มาเปลี่ยน
อ่ะ
ว่าผู้หญิงข่มขืนผู้ชายก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นไม่ใช่กรณีนี้นะไม่ใช่ผู้ชาย
ครับ ไม่ตอนนี้ชายข่มขืนชายก็
ก็โดน
โดนเหมือนกัน
เมืองเมืองนอกก็เป็นเหมือนกันเมืองนอกก็เป็นเหมือนกันนะครับก็มีการแก้ไข
อ่าครับกฎหมายก็ ก็ก็ครอบคลุมกันหมดนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องก็ต้องก็ต้องติดตามนะว่าท้ายสุดแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่หยิบยกกันมาพูดถึงว่าความระมัดระวังนะครับว่า
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องนี้พอเกิดขึ้นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็มีการถกเถียงเรื่องข้อกฎหมายกันพอสมควรนะ
อืมครับ
ว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นการพรากผู้เยาว์หรือไม่
อืม
นะหรือ มันเป็นการอนาจารหรือไม่
ครับ
นะครับกฎหมายเนี่ยเข้าเข้าได้ทั้งหมดเลยว่าเป็นยังไงอะไรต่างๆที่สำคัญไปกว่านั้นคือคนมีชื่อเสียงนะ
อืม อืม
อย่างคุณสมรักษ์เนี่ยนะครับก็แน่นอนนะเป็นฮีโร่โอลิมปิกเป็นนักการเมืองนะครับพรรคพลังประชารัฐเองก็ ออกมาเหมือนกันนะครับ
มี take action แล้วก็คือขับขับออกจากพรรคยัง
จะสอบเกี่ยวเรื่องนี้
จะสอบสวนนะอ่า
และพร้อมจะขับออกจากพรรคถ้า
ครับ
ถ้ามีความผิดเกิดขึ้นนะครับและก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือคุณสมรักษ์เองเนี่ยก็รับราชการด้วย
ครับ ครับ
อาจจะมีโทษทางวินัยอีก
ครับ
นะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับที่จะต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่า
ยังไง
เด็กนะครับต่ำกว่าสิบแปดปีกฎหมายคุ้มครองนะครับ
อืม
โทษเนี่ยที่ไปดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยมีเยอะนะ
ครับ
มีเยอะนะ
มีเยอะเอ่อเราพูดได้ไหมเหมือนกรณีที่ผ่านมา
อ่า คือคือโทษเนี่ยถ้าต่ำกว่าสิบแปดปีเนี่ยแน่นอนว่า
ยัง ครับ
กฎหมายเนี่ยคุ้มครองถ้าใครพรากเด็กไปจากบิดามารดาเนี่ยโทษก็จะแรง
ครับ
นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าในสังคมไทยอ่ะ
อืม
พอพอ มีการไปดำเนินการกับเด็กอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็เลยมีการประนีประนอม
อืม
โดยการจับให้มีการแต่งงานหรือผูกข้อไม้ข้อมือซะ
ครับ
เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ ตรงนี้เองเนี่ย
อืม
การที่จะประนีประนอมเพื่อสร้างครอบครัวหรือเพื่อให้เด็ก
อืม
อยู่ในสังคมกันต่อไปอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีอยู่
อืม มันก็มีครับมันมีฎีกาอยู่นะครับผมไม่บอกกันแล้วกันว่าฎีกาอะไรก็คือฎีกาหมายว่ากรณีศึกษากรณีคดีความพวกนี้
ครับ
ซึ่งมันมีการประนีประนอมศาลเห็นว่ารักกันอยู่
ฮะ
สองฝ่ายรักกันอยู่แม้อายุจะต่างกันก็แล้วกันผู้หญิงเป็นผู้เยาว์แต่ก็มีการประนีประนอมเรื่องนี้อยู่แต่ผมไม่ได้บอกว่าหมายความว่าจะชี้ช่องอะไรนะคือกฎหมายมันมีช่องอย่างนี้อยู่นะอ่ะมันมีมันมีตัวอย่างอย่างนี้อยู่นะครับแต่กรณีของคุณสมรักเนี่ยนะขึ้นอยู่กับศาลขึ้นอยู่หลักฐานนะครับไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราที่จะมาตัดสินนะครับ
ครับ ฮะ อ่า คือที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายคดีนะ
ครับ
ถ้า คนดังๆเยอะนะครับที่ประเภทแบบ
ครับ
ล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็ก
อืมครับ
นะครับและเยาวชนซึ่งอันเนี้ย ผมว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้าเป็นในต่างประเทศนี่
ครับ เอาเอาจริงๆนะ
โทษหนักนะ
ชื่อเสียงประเทศไทยเรานะนะไม่ดีนะครับเรื่องอนาจารทางเพศแล้วค้าประเวณีเด็กนะ
ครับ ฮะ
ถือว่าเสื่อมเสียระดับโลกเลยนะครับแล้วข่าวพวกนี้ออกไปเนี่ยนะครับ เออมันไม่ใช่เรื่องที่จะมานั่งหัวเราะหรือว่าอะไรกันนะครับมันเป็นเรื่องที่ต้องมาดูกันแล้วว่าสังคมไทยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ อืม
นะครับแล้วเราจะแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงแล้วคนที่ก่อเหตุนี่เป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นฮีโร่ของประเทศนะ
นี่ครับนี่แหละครับสิ่งสำคัญ
นะฮะเป็นตัวอย่างของเยาวชนด้วยแล้วมาทำกับเยาวชนเราก็ต้องมาดูกันว่าเรื่องมันจะลงเอยยังไงนะ
คือตอนนี้มันคือคุณสมรักเนี่ยนอกจากเป็นฮีโร่แล้วยังรับราชการยังเป็นนักการเมืองด้วยนะครับแม้จะสอบตก
ครับ ครับ
นะครับที่จังหวัดขอนแก่นใน
เออ
การเลือกตั้งที่ผ่านมา
ไม่ต้องย้ำ <laughs> ตบตบ
ฉะนั้นเนี่ยถือว่าถือว่า
ครับ
เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคม
อ่าเรื่องนี้ต้องต้อง
นะครับ
ดูกันต่อไปกันแล้วกัน
ครับ
นะครับว่าหลักฐานจะเป็นยังไงผมว่าคิดว่าคงจะประนีประนอมไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นทางหลักฐานที่ออกมาเท่าที่ฟังกันอยู่นะนะฮะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะนะครับเรื่องนี้ก็เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงนะครับเราก็จะหยิบมาพูดแล้วครับมารายงานให้
ครับ ครับ
แฟนเพจของเราได้รับทราบนะครับปกติคือข่าวเราก็นำเสนอตามเว็บไซต์นะครับของ
ครับครับผม ครับ
The Better อยู่แล้วนะครับ
ครับ
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ